หลังนี้ต่อเติมแบบจัดหนักจัดเต็มคุณผู้ชม ต้องบอกว่าหน้าบ้านเขาเนี่ยเป็นเมทัลชีทฝ้าระแนงนะครับ ซึ่งการทำเมทัลชีทฝ้าระแนงแบบนี้นะครับเป็นงานโชว์เลยนะครับ งานเมทัลชีทฝ้าระแนงเนี่ยเป็นงานที่การติดตั้งเนี่ยต้องใช้ช่างเฉพาะแล้วก็มีฝีมือด้วยนะครับ ในการต่อเติมเนี่ยส่วนมากเขาจะต่อเติมขนานกับหน้าบ้าน จึงทำให้ห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่มากเคาน์เตอร์ตรงนี้ดูเล็กลงไปเลยใช่ไหม แต่เคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับยาวถึงสามเมตรหกสิบเลย ซึ่งเป็นไซส์มาตรฐานที่ผมทำให้กับคุณลูกค้าทั่วไปเลย มุมนี้เนี่ยยาวแบบมากๆเลยคุณผู้ชมเห็นไหม ไกลมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณต่อเติมผมแนะนำนะทำทีเดียวจบเหมือนหลังนี้เลย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของงานต่อเติมของเรานะครับ ตั้งแต่งานฐานรากเลยก็คือเสาเข็มเลย ยันจบหลังคาเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเดอะแพนรังสิตวงแหวนหลังนี้เลย เดอะแพนนะครับโครงการนี้เป็นโครงการใหม่ๆเลยคุณผู้ชม ซึ่งจะตั้งอยู่เนี่ยอยู่เส้นรังสิตนครนายกนะครับเลยคลองสี่ขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ไปทางวงแหวนนะก็คือว่าถ้าใครจะขึ้นทางด่วนเนี่ยหมู่บ้านนี้จะใกล้มากๆเลยคุณผู้ชม ที่ผมบอกว่าบ้านใหม่ๆเลยตรงนี้เลยคุณผู้ชมนี่กำลังก่อสร้างกันเลยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาใช้เป็นแผ่น precast เนาะเอารถเครนเนี่ยมายกนะครับแล้วก็ประกอบประกอบเสีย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 บกันซึ่งบ้านอย่างเงี้ยนะครับเขาจะไม่มีเสานะครับก็คือจะไม่มีเสาของตัวบ้านเขาจะใช้ตัวแผ่นเนี่ยเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับซึ่งในการต่อเติมคุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าจะต่อเติมเนี่ยถามว่ายากไหมไม่ยากนะครับเพราะว่าตัวแผ่นพวกนี้มันมีความแข็งแรงอยู่แล้วแล้วก็ในการเจาะหรืออะไรพวกนี้จะยากนิดนึงแต่การเจาะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการติดคอมเพรสเซอร์แอร์นะฮะหรือการติดแอร์ที่มันติดผนังเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ดีกว่าผนังอิฐมวลเบาด้วยซ้ำนะครับแต่ปัญหาก็คือเวลาจะไปตัดนะครับเช่นอยากขยายหน้าต่างอยากจะเจาะทำประตูนะครับจากผนังโครงสร้างเขาเนี่ยบอกให้เลยว่าทำได้ยากมากแล้วก็ไม่สามารถทำได้ในบางกรณีเช่นถ้าคุณไปตัดนะครับในส่วนที่เขาจะต้องโหลดน้ำหนักลงเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะทำให้ตัวบ้านเนี่ยพังได้เลยนะครับอันนี้พูดสั้นๆแล้วกันทีนี้กลับมาหลังนี้นะครับซึ่งหลังด้านหลังของผมนะครับที่ในการต่อเติมเนี่ยต้องบอกให้เลยว่าตัวบ้านเนี่ยก็จะเหมือนภาพเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็คือเป็นแผ่น precast เนาะแต่ในการต่อเติมเนี่ยเราไม่ได้ทำการแนะนำให้ลูกค้าคือเจาะผนังกรีดผนังเพราะว่าจะกระทบต่อระบบงานฐานรากถ้าถามว่าฐานรากไหมไม่ใช่ต้องบอกว่าโครงสร้างต้องใช้ว่าโครงสร้างถามว่าตัวบ้านของเขาเนี่ยนะครับยืนอยู่บนฐานรากที่มีเสาเข็มหมดนั่นแหละแต่ว่าตัวผนังนะครับเป็นตัวรับน้ำหนักแทนเสาซึ่งบ้านเขาจะไม่มีเสาใช่ไหมทีนี้ดังนั้นเนี่ยในการเจาะเพิ่มมาตรงประตูเนี่ยของเราจึงไม่มีแต่ถามว่าต่อออกไปได้ไหมได้นะครับหลังนี้ต่อเติมแบบจัดหนักจัดเต็มคุณผู้ชมต้องบอกว่าหน้าบ้านเขาเนี่ยเป็นเมทัลชีทฝ้าระแนงนะครับซึ่งการทำเมทัลชีทฝ้าระแนงแบบนี้นะครับเป็นงานโชว์เลยนะครับงานเมทัลชีทฝ้าระแนงเนี่ยเป็นงานที่การติดตั้งเนี่ยต้องใช้ช่างเฉพาะแล้วก็มีฝีมือด้วยนะครับซึ่งเราจะใช้เป็นสไตล์โมเดิร์นเนาะเหล็กหกบนเหล็กสี่ล่าง turn กันนะครับแล้วก็ฝ้าระแนงของเราเนี่ยก็จะเก็บงานก็คือจะเป็นฝ้าหลุมนะครับซ่อนอยู่ใต้เหล็กนะตรงนี้คุณผู้ชมตรงนี้เราจะหักเหลี่ยมนะครับหักเหลี่ยมหักมุมเนี่ยตามรั้วเลยคุณผู้ชมสังเกตนะถ้ามองไกลๆถ้าหักเหลี่ยมหักมุมเนี่ยนะครับเขาจะโค้งเว้า ตามรั้วเลยคุณผู้ชมนี่ไปถึงด้านหลังนู้นเลยนะครับเห็นไหมก็คือรั้วไปยังไงไปตามรั้วเลยนะครับเลาะไปเลยนะอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะ เลี้ยวไปนะครับอ้อมไปถึงแบบด้านหลังถึงตัวบ้านเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัวบ้านของคุณลูกค้าเนี่ยไม่มีห้องข้างๆนี้นะห้องข้างๆตรงนี้นะครับเราก็ทำการต่อออกมาจากตัวบ้านแต่คุณผู้ชมสังเกตนะทำไมมันเหมือนมันกลมกลืนกันหมดเลยนะครับเนื่องจากนะครับเราเนี่ยทำการเอาฉากของตัวบ้านเป็นหลักนะครับก็คือดึงฉากของตัวบ้านขยายห้องนี้ออกมาห้องนี้คือห้องที่เราต่อออกมานะคุณผู้ชมนะห้องนี้เป็นแค่ด้านข้างด้านหลังนี่คือเราทำเต็มกว่านี้อีกนะครับอ่ะเดินมาเรื่อยๆจะเห็นด้านหลังคุณผู้ชมนะครับซึ่งห้องอันนี้นะครับเราเลือกใช้สีผนังเนี่ยเป็นสีเดียวกับโครงการแล้วก็ทำการ skim ผนังเหมือนโครงการด้วยดังนั้นเนี่ยผิวผนังจะเรียบเนียนสวยงามเหมือนของโครงการเลยคุณผู้ชมนะสังเกตได้เลยนะห้องตรงนี้ข้างล่างเนี่ยนะครับเราต่อออกมาแล้วก็หลังคาของเราเนี่ยนะครับก็เลาะไปเลยตรงนี้ก็มีเชิงชายหลังคาออกมาด้วยนะครับเพราะว่าเชิงชายเนี่ยเราเลาะตามมุมแล้วแล้วก็เฉียงไปตามตัวบ้านดังนั้นเนี่ยหลังคาฝ้าระแนงตรงนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าเป็นงานที่แบบจัดหนักจัดเต็มแล้วก็ทำแบบปานีตนะปานีตแบบความว่าไม่ใช่งานนี้ปานีตหลังเดียวงานอื่นไม่ปานีตไม่ใช่นะฮะต้องบอกว่ามันยากตรงที่ว่ามันจะต้องเข้าเหลี่ยมเข้ามุมแล้วก็ล้อไปตามตัวบ้านคุณผู้ชมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะอ้อมไปถึงหลังบ้านเลยนะแล้วก็หลังบ้านตรงนี้ก็จะมีงานต่อเติมห้องครัวอีกนะครับซึ่งจะอยู่บริเวณหลังบ้านเลยนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับเมื่อมีแขกผ่านไปผ่านมาเนี่ยเดินดูรอบบ้านนะครับจะสังเกตเลยว่าทั้งตัวบ้านนะชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยนะครับมันจะรับกันหมดเลยอ่ะมองไกลๆก็ได้นะครับคือเวลาเราต่อเติมเนี่ยเราต้องคำนึงถึงภาพลักษณ์ของตัวบ้านด้วยนะครับไม่ใช่ว่าลูกค้าอยากทำอะไรเราทำให้หมดแล้วออกมาคือแบบมันละเกะละกะมันไม่ได้เป็นสัดเป็นส่วนอ่ะตากล้องถอยไปอีกมองไกลๆเลยคุณสังเกตไหมนะครับหลังคาเนี่ยนะครับบิ้วไปตามรั้วนะครับหลังคาเนี่ยเราเอารั้วเป็นฉากนะแต่ห้องที่เราต่อมาห้องนี้เราเอาบ้านเป็นฉากต้องบอกว่าบ้านเขาเนี่ยไม่ได้ฉากกับถนนนะบ้านเขาเนี่ยก็คือเวลาเขาสร้างเนี่ยเขาจะฉากกับรั้วสังเกตไหมว่าบ้านเขาจะเฉียงเฉียงแต่ถนนเนี่ยมันจะตรง แต่ถนนตรงนี้มันจะตรงไปเลยนะครับแต่ตัวบ้านของเขาเนี่ยนะครับก็คือจะจะเข้ากับรั้วหน้าบ้านก็คือจะขนานกับรั้วหน้าบ้านนะครับอ่ะตามผมมาเรื่อยๆนะครับ ผมอยากอธิบายแบบภาพรวมให้ก่อนเพราะว่าหลังเนี้ยมีการต่อเติมเยอะมากๆเลยแต่ว่างานวันนี้มันยังไม่เสร็จหมายความว่ายังเหลือเก็บรายละเอียดอีกนะครับงานเสร็จไปแล้วเนี่ยผมตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันยังเหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นการเก็บสีการเก็บรอยโป๊การเก็บยาแนวหรืออื่นๆนะดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมขอถ่ายภาพรวมให้หมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปแยกให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะอ่ะโอเคตรงนี้ประมาณนี้คุณผู้ชม แล้วก็ต้องบอกว่านะครับในงานต่อเติมของเราเนี่ยเราก็เลือกแนะนำให้ลูกค้านะเลือกวัสดุนะครับที่เหมาะที่สุดแล้วก็เข้ากับตัวบ้านที่สุดนะครับนั่นก็คือลักษณะการทำเนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้เหล็กเป็นเหล็กกล่องเนาะนะครับซึ่งเหล็กกล่องเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมดเลยเกี่ยวกับโครงสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาซึ่งเสาตรงนี้นะครับจะเป็นเสาที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยก็คือจะเป็นสี่คูณสี่ สองนอกนิ้วคูณนิ้วห้าในแบบนี้เชื่อมกันเป็นแผงเดียวนะครับซึ่งถ้ามันเป็นแผงเล็กกว่านี้มันก็จะดูไม่สวยดูไม่เต็มเพราะว่าบ้านของคุณลูกค้าเนี่ยเป็นบ้านขนาดใหญ่นะครับส่วนมากก็จะเป็นเสาแผงสองคู่หน้าตรงนี้นะครับส่วนสองคู่หลังก็จะเป็นเสาเดี่ยวสี่คูณสี่เหมือนกัน นะครับมองไปด้านบนคุณผู้ชมสังเกตฝ้าระแนงไหมอ่าตรงนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่างานที่ผมมาตรวจเนี่ยยังไม่ผ่านบางจุด คุณผู้ชมอาจจะมองว่าอุ้ยทำไมมันสวยขนาดนี้ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านบางจุดนะครับ เพราะว่าการเก็บรายละเอียดเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ต้องดูให้ครอบคลุมนะครับ เช่นรอยหัวน็อตหรือรอยโป๊ต่างๆนะครับ ก็ต้องมีการขัดมีการโป๊กันนะครับอ่ะตรงนี้เป็นโซนหน้าบ้านเดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังบ้านนะครับ ก่อนจะไปหลังบ้านคุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าถ้าคุณลูกค้าเนี่ยต่อเติมกับเรานะครับ ถ้าเป็นสีภายนอกนะครับ เป็นสีภายนอก ซึ่งถ้าคุณลูกค้า request ว่าจะเอาเป็นสีเหมือนตัวบ้านเดิมนะครับ ในส่วนของตรงนี้คุณลูกค้าจะต้องซื้อมาให้เรานะครับ ซึ่งถังหนึงเนี่ยประมาณนี้นะครับเก้าลิตรนะครับ ถังหนึงเนี่ยราคาประมาณสัก หนึ่งพัน บาทถึง สองพัน บาทไม่เกินนี้นะครับ ส่วนมากโครงการเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้สีเบอร์แพงเท่าไหร่ สีของเขาก็จะราคาถูกนะครับ แต่ถามว่าเบอร์สีของเขาเนี่ยหายากไหมตอบให้เลยว่ายากมากนะครับ เพราะว่าเป็นสีที่โครงการเขาสั่งเฉพาะมานะครับ แต่สีของเราเนี่ยเราจะใช้ตัวแพงกว่าโครงการนะครับ นี่เลยก็คือ ที โอ เอ ของเราเนี่ยจะเป็น สิบ ปีบวกนะครับ แล้วก็เยอรมนีด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้ แต่ของโครงการก็เป็น ที โอ เอ เหมือนกันนะครับ แต่เป็นเบอร์รองนะครับ เป็นเกรดรองนะครับ อันนี้คือ ที โอ เอ เหมือนกันนะครับ เนี่ยสีทนได้ สีด้านอะไรก็ว่าไปนะครับ คือเป็นเกรดรองจากสีที่เราใช้ให้กับลูกค้านะครับ อันนี้คือสีขาวนะครับ ของเราเนี่ยเราจะมีแค่สีขาวเท่านั้น ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าผนังภายนอกทาสีขาวได้เลยก็ได้เหมือนกัน แต่ส่วนมากเขาจะทาสีเดียวกับตัวบ้าน เพื่อที่จะให้งานออกมาเนี่ยมันดูกลมกลืนกัน ดังนั้นถ้าคุณลูกค้าต้องการสีเดียวกับตัวบ้าน อันนี้คุณลูกค้าซื้อมาเองได้เลยนะครับ ส่วนสีของเราที่เป็นเกรดดีเนี่ยเราจะทาภายในให้ ซึ่งเป็นเกรดสีเช็ดล้างนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในห้องครัวนะครับ ต้องบอกว่าห้องครัวคุณลูกค้านี่ยาวมากเลย เพราะคุณลูกค้าเนี่ยต่อเติมห้องหลังบ้านเนี่ยขนานกับตัวบ้านเลย ปัจจุบันนะครับหน้าบ้านเนี่ยของอ่าของคุณลูกค้าหรือตัวบ้านของคุณลูกค้าเนี่ยมีความกว้างมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการต่อเติมเนี่ยส่วนมากเขาจะต่อเติมขนานกับหน้าบ้าน จึงทำให้ห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่มาก เคาน์เตอร์ตรงนี้ดูเล็กลงไปเลยใช่ไหม แต่เคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับยาวถึงสามเมตรหกสิบเลย ซึ่งเป็นไซส์มาตรฐานที่ผมทำให้กับคุณลูกค้าทั่วไปเลย ดังนั้นเนี่ยห้องนี้ต้องบอกให้เลยว่าจึงมีความต่างนะครับ แค่เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยดึงจากตรงนู้นมาเนี่ยสามเมตรหกสิบนะ ยังเหลือพื้นที่มุมนี้อีกคุณผู้ชมนี่ มุมนี้เนี่ยยาวแบบมากๆเลยคุณผู้ชมเห็นไหมไกลมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณต่อเติมผมแนะนำนะทำทีเดียวจบเหมือนหลังนี้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาคุณทำแล้วเนี่ยครับถ้าคุณอยู่กับหลายครอบครัวนะหรืออยู่กับหลายคนภายในบ้านเนี่ยพื้นที่ตรงนี้สามารถซักผ้ารีดผ้าได้หมดเลย ซักผ้าตรงไหนอ่ะเอาตรงนี้ก่อน จุดนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟตรงนี้จะวางตู้เย็นได้ ตรงนี้วางได้แบบสองบานเปิดตู้ใหญ่ๆได้เลย จะวางตู้เย็นอีกตู้หนึ่งก็ได้นะครับก็เถิบมาตรงนี้เป็นเครื่องซักผ้ามีปลั๊กไฟให้มีก๊อกน้ำดีน้ำทิ้งให้นะครับก็วางได้เลยหนึ่งเครื่องนะครับหรือจะกระเถิบมาอีกนิดนึงตรงนี้เป็นโซนรีดผ้าก็ได้ นะครับก็ต้องบอกว่าฟังก์ชันพวกนี้นะครับส่วนมากเนี่ยเขาจะทำกันภายในบ้านซักผ้ารีดผ้าปัจจุบันเนี่ยเขามีเครื่องอบในตัวไม่ต้องไปตากข้างนอกแล้วแต่ถ้าใครอยากตากข้างนอกก็เราก็มีโซนซักล้างเหมือนกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าเรามาทำในส่วนงานต่อเติมเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับส่วนในตัวบ้านในตัวบ้านก็จัดระเบียบเรียบร้อยได้นะครับแต่ถ้าคุณแบบอยู่กันเป็นครอบครัวเล็กเนาะก็คือสามารถรีดผ้าในบ้านได้อะไรในบ้านได้ก็คือเวลาแขกไปแขกมาเนี่ยคุณไม่ได้ซีเรียสก็ได้เช่นกันแต่ถ้าใครซีเรียสเรื่องเวลามีเพื่อนมาเยี่ยมมีแขกมาดูนะครับก็แนะนำว่าเอาไว้จบที่หลังบ้านอันนี้ก็คือเป็นไอเดียที่ดีมากนะครับหรือไปมากกว่านั้นนะครับคุณผู้ชมต้องบอกเขาเลยว่าหลังนี้นะครับเขายังต่อเติมนะครับก็คือสุดนี่ใช่ไหมตรงนี้เป็นผนังนะนะครับอ่าตรงนี้เป็นผนังตรงนี้เนี่ยยังสามารถเลี้ยวไปได้อีกนะครับแต่ก่อนจะเลี้ยวเนี่ยขอขายของก่อนอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าผนังนะครับที่เราใช้สีเนี่ยจะเป็น ที โอ เอ นะครับเบอร์รองท็อปเลยนะครับ ที โอ เอ Shield วัน Base A นะครับพวกนี้ทาด้วยสีเช็ดล้างหมดนะครับแม้กระทั่งตรงนี้นะครับเป็นกระเบื้องใช่ไหมกระเบื้องเราไม่ได้ทาใช่ไหมถัดจากกระเบื้องไปเราก็ทาฝั่งนี้เป็นฝั่งตัวบ้านคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าสีตัวบ้านจะเป็นสีครีมครีมใช่ไหมเมื่อกี้นะครับนี่เราใช้ ที โอ เอ Shield วัน Base A ทาให้ทั้งผืนตั้งแต่พื้นนะครับไปถึงข้างบนเลยเนี่ยทาให้หมดเลยฝั่งนี้นะครับปูกระเบื้องเฉพาะระยะเคาน์เตอร์ครัวเลยกระเบื้องออกมาก็ทาสีให้นี่ทาให้สองฝั่งเลยคุณผู้ชมเป็นสีเช็ดล้างหมดเลยนะครับทำความสะอาดได้นะชุบเอาผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดออกได้เลยนะครับแต่ไม่ใช่คุณเอาดินสอไปขีดแล้วคุณก็จะเช็ดนะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเช็ดเฉพาะคราบสกปรกนะครับโอเคต่อไปนะครับจะไปดูด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งซึ่งจะเป็นงานต่อเติมนะครับสามารถเดินเชื่อมกันได้คุณผู้ชมนะจะเดินเชื่อมจากตัวบ้านก็ได้หรือเดินจากห้องครัวไปยังห้องอีกห้องหนึ่งก็ได้นะครับซึ่งจะสามารถเลี้ยวไปทางนี้นี่เลย นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นในส่วนของฝั่งที่ ติดกับตัวบ้านนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเปิดประตูนะครับจากในบ้านออกมานะครับจะไม่สามารถเปิดจากตรงนี้เข้าไปได้นะตรงนี้ก็จะเป็น private ละนะครับซึ่งเราจะต่อเติมเนี่ยต่อเติมตั้งแต่ตรงฝั่งตัวบ้านเนี่ยออกมาทางด้านข้างตรงนี้นะครับซึ่งปกติแล้วประตูของคุณลูกค้าตรงนี้เนี่ยเวลาเปิดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นดินเป็นพื้นภายนอกตัวบ้านใช่ไหมแต่ตรงนี้เนี่ยเราทำสเปซนะครับเพื่อที่จะเป็นทางเดินนะดังนั้นเนี่ยทางเดินตรงนี้นะครับก็จะนำไปสู่ตรงนี้ข้างหลังผม สามารถเปิดออกไปได้นะครับก็ออกไปที่พื้นที่ด้านนอกได้เช่นเดียวกันเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ หรือถ้าคุณอยากเลี้ยวนะครับคุณเลี้ยวคุณเลี้ยวเข้าทางนี้ได้นะครับนี่เลยนะตรงนี้ก็จะมีประตูกระจกสไลด์กั้นอีกบานหนึ่งนะครับนี่ ครับซึ่งด้านหลังตรงนี้ของผมเนี่ยจะเป็นห้องคุณผู้ชมจะเป็นห้องขนาดกว้างมากๆนะครับสี่เมตรห้าสิบคูณสี่เมตรห้าสิบได้กว้างมากๆห้องนี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับซึ่งต้องบอกให้เลยว่าห้องนี้เนี่ยมีความกว้างเป็นพิเศษแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของงานต่อเติมของเรานะครับตั้งแต่งานฐานรากเลยก็คือเสาเข็มเลยยันจบหลังคาเลยนะครับซึ่งห้องนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนได้ทราบนะครับเป็นห้องอเนกประสงค์สามารถใช้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้ห้องกิจกรรมก็ได้ห้องรับแขกก็ได้นะครับสมมติว่าคุณอยาก private นะอย่างตรงนี้เนี่ยก็สามารถเปิดประตู นะครับเข้าจากหน้าบ้านได้ใช่ไหมอ่าสมมติว่าเปิดประตูเข้าจากหน้าบ้านได้ใครจำได้บ้างอ่าเมื่อกี้ตอนต้นคลิปผมพามาเดินใช่ไหมอ่าก็จะเดินออกมาที่ด้านข้างตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับแล้วตรงนี้ที่ผมบอกว่าตรงนี้เรามีเชิงชายให้ด้วยเป็นเชิงชายฝ้าระแนงยาวมาเลยจำได้ไหมอ่าแล้วตรงนี้เรามีทางเดินรอบบ้านให้ด้วยนะนี่เห็นไหมทางเดินรอบบ้านซึ่งตรงนี้เนี่ยจะอยู่ในงานเสาเข็มของเราหมดเลยนะครับเดินได้เลยนะครับปูกระเบื้องแบบชิลๆเดินสบายเลยนะครับและตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่เป็น private นะครับถ้าอยากเข้าห้องเปิดประตูนี้ได้เลยแต่ถ้าอยากเดินเข้าไปที่ห้องครัวให้เปิดประตูนี้ได้เลยนะครับเดินไปที่ห้องครัวได้เลยนะครับทีนี้ห้องนี้เนี่ยถามว่าเป็นห้องอะไรได้บ้างก็ห้องอเนกประสงค์ห้องอะไรใช่ไหมหรือถ้าใครมีแม่บ้านเอาเป็นห้องเมดก็ได้แต่ถ้าเป็นห้องแม่บ้านผมว่ามันใหญ่ไปนะห้องนอนเขาใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะอ่ะตรงนี้คุณผู้ชม ตรงนี้คือโซน private เลยซึ่งไม่สามารถเข้าไปที่ตัวบ้านได้นะนี่คือตัวบ้านคุณผู้ชมพอเข้าใจไหมก็คือแบ่งสัดส่วนกันเลยนะครับตัวบ้านก็คือเป็นที่ private แต่ที่ตรงนี้เดินเข้ามาเสร็จนะครับเชื่อมต่อไปถึงข้างหลังซึ่งจะเป็นห้องครัวเมื่อสักครู่ที่ผมได้พาคุณผู้ชมมาดูนะครับนี่เลย พอนึกภาพออกเนาะอ่ะวนไปอีกทางนึงนะครับ พาวนหลายๆรอบเนี่ยก็น่าจะเห็นภาพแล้วนะครับอ่ะวนมาทางนี้นะฮะตรงนี้อย่างที่ผมบอกมีประตูสองฝั่ง ฝั่งขวาเข้าห้องอเนกประสงค์ฝั่งซ้ายเข้าตัวบ้านแต่ตัวบ้านเปิดจากด้านนอกไม่ได้ล็อกด้านในอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าอยากออกไปด้านนอกอ่ะออกทางนี้ได้นะครับอะไรประมาณนี้นะโอเคทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นงานต่อเติมก็คือตั้งแต่หน้าบ้านหลังบ้านยันรอบบ้านยันข้างบ้านเลยคุณผู้ชมแล้วก็งานของเราเนี่ยสังเกตนะเราเก็บรายละเอียดเรียบร้อยหมดนะครับด้านบนก่อผนังนะครับมีฝ้าระแนงนะครับตั้งเสาเราก็ใช้เสาทุกจุดเลยนะเสาสี่คูณสี่นะตั้งให้หมดเลยด้านล่างก็จะตั้งอยู่บน footing นะมี footing มีหัวเข็มมีอะไรหมดเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าเป็นพื้นดินเนี่ยถ้าคุณลูกค้าอยากปลูกหญ้าเนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกให้เลยว่าระวังนะครับเดี๋ยวโคนเหล็กนะครับโคนเสาเนี่ยจะเป็นสนิมตรงนี้เราก็อาจจะทำเป็นแท่นปูนให้เพื่อที่จะกันตีนเสานะครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็นสนิมนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเดินไปเรื่อยๆคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังไปสู่หน้าบ้านนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้านละนะก็เป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับอ่ะหลังนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนจบนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าตอนเช้านะครับไปบริจาคนะครับไปทำบุญมาก็คือมอบทุนการศึกษาแล้วก็มอบอาหารนะครับก็คือใช้งบประมาณของบริษัทนี่แหละที่คุณลูกค้าเนี่ยอุดหนุนกันเข้ามานะครับก็คือเป็นลูกค้าของเราดู YouTube ของเราต่อให้ดูแค่ YouTube นะครับเราก็ได้เงินจาก YouTube นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าใครเป็นลูกค้าของเราอันนี้ก็จะได้เงินจำนวนมากนะครับในส่วนของตรงนี้เราก็แบ่งผลกำไรนะครับเอาไปมอบทุนการศึกษาไปทำบุญนะครับถ้าใครก็ต้องบอกว่าถ้าใครเห็นก็เราเคยโพสต์ไปแล้วเนาะวันน่าจะโพสต์ออกอากาศวันนี้เท่าไหร่ตากล้องวันนี้สิบสามไหม วันศุกร์ที่สิบสามที่ผมถ่ายคลิปนะฮะก็ต้องบอกให้เลยว่าก็อิ่มบุญกันนะครับผมก็ดีใจนะปกติแล้วผมก็ทำอยู่ไม่ขาดสายหรอกแต่ว่าพอหลังๆมาทำบริษัทก็อยากจะเชิญชวนแล้วกันนะครับอันนี้ไม่ได้เรียอะไรนะถ้ามีโอกาสหน้าถ้ามีงานบุญอะไรก็เดี๋ยวจะแจ้งไปนะครับวันนี้ก็แต่งตัวเป็นพิธีการนิดนึงนะครับปกติไม่ได้ขนาดนี้นะฮะวันนี้ก็เรียบร้อยหน่อยนะครับเพราะว่าไปถ่ายรูปคู่กับผอ.
นายกอบตผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรพวกนี้เขาก็จะมามาถ่ายรูปร่วมกันก็แต่งตัวสุภาพนิดนึงอาจจะดูแปลกๆไปนะครับโอเคอ่ะคลิปนี้มีอยู่เท่านี้แล้วกันนะครับใครสนใจต่อเติมก็ add ไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็สงสัยตรงไหนก็โทรมาถามได้นะครับมีเบอร์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ